สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น FORD EVEREST นะครับคันนี้เป็นตัว 2.2 นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับอันนี้ได้เป็นสีขาวเลยนะครับเป็นปี 2018 นะครับ บอกได้เลยว่าสีขาวเนี่ยหาค่อนข้างยากเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับรีบเข้ามาดูมาชมกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสีขาวนะครับตัวสีเนี่ยก็ เงางามนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นโคมใสนะครับมีโครเมียมด้านในไฟนะครับสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นมี two-tone นะครับมีตัวกันชนกระจังสีเทานะครับด้านล่างนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมใหญ่นะครับดูหรูหรานะครับ ตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับเป็นของ Ford เองเลยนะครับก็เงางามอย่างที่เห็นนะครับ บันไดข้างนะครับก็มีมาให้ครบนะครับมือ ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้ครบครันนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีตัวโลโก้นะครับ 2.2 นะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์ออโต้6 speed นะครับบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งนะครับการขับขี่นะครับแรงแน่นอนนะครับสำหรับตัว Ford นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นโคมแดงสวยงามนะครับก็จะมีตัวโลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับ Everest อยู่ด้านหลังยาวนะครับจนถึง ซ้ายด้านซ้ายถึงขวาเลยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับตัวแถวหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะถึง3แถวด้วยกันนะครับก็กว้างขวางนะครับอย่างที่เห็นนะครับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับได้ด้วยนะครับสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บ ของได้นะครับแต่ตัว FORD EVEREST เนี่ยตัวรูปทรงเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เป็นกลมๆนะครับเพราะฉะนั้น ที่เก็บของเนี่ยจะวางสัมภาระได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวแอร์นะครับก็จะมีให้มานะครับทุกแถวนะครับก็มีแถวกลางด้วยนะครับแถวหลังก็มีนะครับมีมาครบเลย สำหรับภายในคันนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในนะครับสภาพเนี่ย เบาะเลยตัวเบาะตัวอะไรสภาพดีนะครับ ปีกเบาะไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับ ภาพภายในนะครับเรียบร้อยดีนะครับ เบาะตอนหลังก็กว้างขวางนะครับตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีตัว cruise control นะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับมีมาให้ครบหมดนะครับตัวนี้ตัวจอนะครับเป็นอันนี้เป็นจอเดิมเลยติดรถยนต์มาเลยนะครับก็ควบคุมได้ง่ายนะครับเข้าโหมด Audio นะครับ โหมดแอร์นะครับอันนี้ก็ เข้าได้ง่ายเลยนะครับ มีแอปมีอะไรนะครับแล้วเป็นตัว เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับตัวแอร์ก็สามารถปรับจากหน้าจอก็ได้นะครับเนี่ยปรับอุณหภูมิได้จากหน้าจอหรือเราปรับจากตัวด้านล่างนี่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับก็ปรับได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าโหมดปกติอยู่เนี่ยแล้วเราปรับจากด้านล่างเนี่ย ตัวแอร์มันจะขึ้นที่หน้าจอเป็นแบบนี้นี่ จะเห็นชัดเลยนะครับอุณหภูมิ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วเรากดนะครับฝั่งไหนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีตัววิทยุก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ ก็คือมีให้เลือกทั้ง manual นะครับ แล้วก็เนี่ยพอปิดวิทยุนะครับก็มีเข็มทิศด้วยนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถ
ของท่านนายกหรือใช่ไหมฮะที่ผมบอกว่า
กดเร่งได้นะครับ ทำมาดูดีครับจอ ตัวนี้นะครับเป็นปี 2018 แท้เลยนะครับ คอนโซลภายในก็เรียบร้อยดีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 820,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น FORD EVEREST นะครับตัว 2.2 นะครับ เป็นปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 154,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ สำหรับตัวเลขไมล์นะครับเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ตัวสภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ที่เรารีวิวให้ดูนะครับ สภาพตัวภายในภายนอกนะครับ ก็ พร้อมใช้งานเลยนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ใช้งานรักษานะครับ เพราะฉะนั้น คันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับ เพียง 820,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้ได้สีขาวนะครับ รีบเลยนะครับ เพราะว่าหาค่อนข้างยากสีขาวนะครับ บอกว่าดูแล้วรถมีเสน่ห์สวยดีนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตัวกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลาเราเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ